พระคาถาอาราธนาหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ นครสวรรค์ เสริมเมตตาบารมี แคล้วคลาดปลอดภัย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอะระหังสุขโต พุทธสโล หลวงพ่อเดิม นามะเต อาจาริโย เมอายัสสมา อาจาริโย เมพันเตโหหิ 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 อิติอะระหังสุขโต พุทธสโล หลวงพ่อเดิม นามเต อาจาริโย เมอายัสสมา อาจาริโย เมพันเตโหหิ อิติอะระหังสุขโต พุทธสโล หลวงพ่อเดิม นามเต อาจาริโย เมอายัสสมา อาจาริโย เมพันเตโหหิ ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ